ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับเด็กน้อยคนหนึ่งโดนข่มขืนยังเป็นเรื่องฮือฮาและเป็นเรื่องที่อยู่ในใจหลายต่อหลายคนบางคนอยู่ในอารมณ์โกรธแค้นค่ะเรียกร้องบทลงโทษแต่ก็ยังมีอีกหลายแง่มุมที่เราต้องสนใจและต้องรู้มันว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปกับเรื่องนี้สิ่งหนึ่งค่ะที่พ่อแม่หลายคนกังวลคือถ้าแม่พ่อแม่มีลูกสาวไม่มีใครอยากให้ลูกตัวเองเป็นแบบนั้นและพ่อแม่ที่มีลูกเป็นลูกชายก็กังวลว่าแล้วเราจะเลี้ยงดูลูกอย่างไรไม่ให้ไปข่มขืนคนอื่นเขาและวันนี้ค่ะเราจะคุยกับจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านชีวิตคู่และสุขภาพทางเพศขอต้อนรับคุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลหมอโอค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ พอมันเป็นข่าวคราวเรื่องนี้ต้องนึกถึงคุณหมอแล้วค่ะ
ผมไปเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
คือคุณหมอจะเป็นผู้มาให้คำกระจ่างกับพวกเราได้
ครับ
เราพูดอย่างนี้ได้ไหมคะว่าคนเวลามีข่าวข่มขืนแล้วคนที่ไปข่มขืนคนอื่นเขาเนี่ยถือว่าเขาเป็นจิตที่ไม่ปกติ
อืม อืม อืมอาจจะไม่ได้ปกผิดปกติขนาดว่าป่วยทางจิตเป็นโรคทางจิตเวชแต่ว่าสุขภาพจิตไม่ดี
อ่า ค่ะ อ่า
อ่าเหมือนกับบางคนน่ะเขาไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรแต่เขาไม่ค่อยแข็งแรงเขาอ่อนแอพวกนี้ก็มีสภาพจิตที่อ่อนแออ่อนแอในเรื่องของความยับยั้งชั่งใจ
อ๋อ อ่อนแอ คนที่จะลุกขึ้นมาข่มขืนคนอื่น เขาถูกกระตุ้นด้วยอะไรหรือว่าตอนนั้นเขาเขาคิดอะไรของเขาอยู่
อืม ตัวกระตุ้นเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่แล้วแหละพวกเราเห็นสิ่งกระตุ้นเยอะแยะมากมายตามแผงหนังสือเวลาผมไปเข้าไปตามร้านหนังสือต่างๆไอ้แผงหนังสือเราก็เห็นสื่อกระตุ้นตัวหน้าปกต่างๆมันมากระตุ้นตลอดแต่ว่า
เออ เออ
ตัวที่ไปยับยั้งชั่งใจผมใช้อย่างนี้ดีกว่าว่ามันใจของเราเนี่ยคือสมอง
เออ
ใจเนี่ยคือซอฟต์แวร์สมองคือฮาร์ดแวร์
ค่ะ
นะครับ สมองเนี่ยมันผมเปรียบสมองเหมือนกับกำปั้นกำปั้นของเราเนี่ยก็เหมือนกับสมองเนี่ยนะฮะเวลามอง
ค่ะ
มองสมองทางด้านข้างเนี่ยเหมือนกับเรามองกำปั้นอย่างนี้
อืม
ส่วนที่เป็นนิ้วหัวแม่มือที่อยู่ตรงกลางข้างในเนี่ยตรงเล็บของนิ้วโป้งเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าสมองส่วนอยาก
ค่ะ สมองส่วนยา
ศูนย์หื่นนะ sex center เนี่ยศูนย์หื่น
อ๋อหื่นอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ในสมองเรา
อยู่ข้างในตรงกลางเลยเปรียบเทียบเหมือนกับเล็บของนิ้วโป้ง
ตรงกลางเลย อ่า
แล้วตรงนี้เขาเรียกว่าสมองส่วนคิดนะก็คือส่วนสมองส่วนหน้าของเรา
อ๋อ ค่ะ
ที่เป็นเรื่องของความยับยั้งชั่งใจ สมองส่วนอยากกินพื้นที่หนึ่งในสี่สมองส่วนคิดกินพื้นที่
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เป๊ะเลยครับ นะแล้วตอนตอนที่เราเข้าสู่วัยรุ่นนะสมองส่วนอยากทำงานเยอะมากเลยแต่ตอนที่สมองส่วนคิดจะทำงานเนี่ยต้องฝึกตั้งแต่เด็กๆจะสังเกตว่าคนที่ไปข่มขืนไม่ใช่เด็กๆมีบ้านเด็กปปหนึ่งไปข่มขืนเด็กอนุบาลไม่มีเพราะตอนนั้นสมองศูนย์อยากเขายังไม่ทำงานสมองส่วนอยากเขายัง
เออ อืมอืมอืม อืม เออเออเออ อ๋อ
ยังเป็นเด็กอะ
ยังยังไม่คิดเรื่องนี้เลย
ฮอร์โมนเพศยังไม่ทำงาน
เพราะฉะนั้นพอเริ่มเป็นวัยรุ่นมีฮอร์โมนเพศสมองส่วนอยากเขาจะเริ่มทำงาน
ทำงานแล้วเพราะนั้นต้องฝึกให้ลูกของเราเนี่ยสมองส่วนคิดเข้มแข็งเพื่อเตรียมตัวก่อนที่สมองส่วนอยากจะทำงานการที่จะทำให้สมองส่วนคิดของเราเข้มแข็งเนี่ย
อืม
ไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง หรือกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งในบ้านเมืองนี้เป็นเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ทุกคนในบ้านในเมือง
อืม อืมอืม อืม
อันนิ้วชี้เปรียบเหมือนกับการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่
เลี้ยงดูพ่อแม่ช่วย
ลูกเราของเราเนี่ยจิตใจจะเข้มแข็งมั่นคงหรือเปล่าอยู่ที่การเลี้ยงดูจะเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่าอยู่ที่การที่พ่อแม่จะสอนลูก
ค่ะ เออ
นิ้วกลางนี่ก็คือการศึกษาในโรงเรียน
อ๋อการศึกษาช่วย
โรงเรียนไม่ได้สอนให้แค่ลูกของเรามีความรู้ท่องจำเอาไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย
เออ
ถ้าทำแค่นั้นเขาเรียกว่าโรงเรียนกวดวิชา
อ๋อ
นะครับแต่ต้องทำให้รู้เรื่องของจริยธรรม
อ่า
มีดุลพินิจมีดุลพินิจมีวิจารณญาณว่าอะไรที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม
อ่า
นิ้วนางเนี่ยคือค่านิยมวัฒนธรรมประเพณี
อ่า
ศาสนา
อ๋อ
เด็กเพราะฉะนั้นเด็กที่เคร่งศาสนาเนี่ยจะมีความยับยั้งชั่งใจที่สูงกว่าเด็กที่ไม่สนใจเรื่องศาสนาเลย
ก็ยังมีกลัวความผิดเออหรืออันนี้เป็นเรื่องผิดบาปเราก็จะ
มีเฮ ริโอตปะ
เกรงกลัวต่อบาป
ครับอ่า
อ่าสุดท้าย
อ่าก็คือตรงนี้นะก็คือสื่อต่างๆที่เราได้ดูจากรายการทีวีดีๆบทความดีๆจากเว็บไซต์ข้อมูลดีๆจากนิตยสารต่างๆนะอันนี้คือกระตุ้นสมองส่วนคิด
อืม อ๋อให้เราได้รู้จักการคิดเป็น
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองนิ้วแรกเนี่ยนะครับสำคัญมากก็คือพ่อแม่แล้วก็คุณครูที่โรงเรียน
เพราะฉะนั้นหมอกำลังจะบอกว่าถ้าเราเกิดอยากหรือหื่นขึ้นมาจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนจะต้องมีสิ่งที่ครอบไอ้เรื่องความอยากความหื่นนั้นไว้ได้
ครับ คนเราเนี่ยหื่นพอเราเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยคิดว่าผู้หญิงผู้ชายใครหื่นกว่ากัน
ผู้ชายสิ
เอ่อถูกต้องนะ
ใช่ไหม
ทำไมคิดนานอ่ะ
ก็บางทีก็วัดกันจากตัวเอง
เออน้องก็สงสัยเหมือนกัน
ถ้าวัดจากตัวเองแล้วดิฉันก็ไม่เท่าไหร่น่าจะเป็นผู้ชายค่ะหมอ
ถูกต้องครับเพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงเป็นฮอร์โมนแห่งความรักความเสน่หา
ค่ะค่ะ อ่าอ่า
ฮอร์โมนเพศชายเป็นฮอร์โมนแห่งเซ็กและความก้าวร้าว
ถ้าหมอพูดถึงเรื่องนี้คือผู้ชายสามารถยับยั้งสมองส่วนอยากของตัวเองได้เพราะฉะนั้นเมื่อ
อืม
ไอ้เรื่องข่มขืนเนี่ยจริงๆแล้วผู้ชายควรจะเป็นคนที่หยุดการกระทำนั้น
เห็นด้วยถูกต้อง ใช่เพราะว่าจริงๆสื่อเรามาตลอดอะทุกคนเห็นสื่อเราทางเพศดูหนังสือโปวิดีโอเอ็กซ์ทุกคนได้ดูกาละแมก็เคยดูผมก็เคยดูดูเยอะด้วย
เออ เออ เออ
นะตอนหนุ่มๆเนี่ยอายุสิบอายุสิบแปดถึงยี่สิบสองช่วงเรียนมหาวิทยาลัย
เออ ฮอร์โมนทำงานอย่างเต็มที่
อ่ะจำไว้เลยนะครับผู้ชายนะฮอร์โมนทำงานสูงสุดในสมองช่วง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี
โอ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าช่วง
้
active sex ภาษาไทยเรียกว่าช่วงวัยฉกรรจ์
อ๋อสิบห้าถึงยี่สิบห้านะ
นะฮะ อ่า
เพราะฉะนั้น เมื่อผู้ชายมีความอยากและมีความหื่นอย่างที่หมอบอก
ครับ ครับ
เราต้องควบคุมมัน
อ่ามีการฝึกได้หลายๆอย่างอันที่หนึ่งหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าทางเพศหนังสือโป๊วิดีโอ
เออมันทำได้ไหมคะ อ่า
X ดูแล้วเกิดลมก็หยุดซะ
ก็อย่าไปเสพมัน
อ่าอันที่สองก็คือยับยั้งชั่งใจคือ
อ่า
ข่มใจอ่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
เออ
suppression ภาษาไทยเรียกว่าการข่มใจอดกลั้นคือเวลาเกิดลมทางเพศอย่างเช่นกำลังนั่งรถเมล์เดินทางอยู่เกิดเห็นผู้หญิงเซ็กซี่
เออเออ
องคชาตแข็งตัวขึ้นมาทำไง
เออเออ
ก็ต้องเอากระเป๋ากดเอาไว้ฮะ
เออ
จะไปทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องกดเอาไว้
เออเออ เออเออ
ฮะเจริญมรณานุสติครับคิดถึงอากงอาม่าอะไรไปเรื่อยๆ
อย่าไปคิดต่ออย่าไปแบบพอยิ่งเห็นขาโอ้เห็นขาเอาจะก้มก้มก้มใหญ่ยิ่งไปกันใหญ่
ท่านววัชระเมธีใช้คำว่าอย่าไปต่อยอดมันแต่ถ้าไม่ไหวแล้วจริงๆก็มีกิจกรรมทางเพศที่เหมาะสม
เออ
อะไรที่เรียกว่าเหมาะสมถ้าเป็นโสดก็ช่วยตัวเองถ้าแต่งงานแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับคู่สมรสเรียกว่าเหมาะสม
เออคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่ตอนนี้
อือฮึ
ก็กังวลโดยเฉพาะมีลูกชายและจะเข้าสู่วัยฉกรรจ์เนี่ย
ครับ
เขาจะบอกลูกยังไงเขาจะสอนลูกยังไงว่าไม่ให้ลูกไปข่มขืนคนอื่นเขา
ไม่ต้องใช้คำพูดยิ่งไปสอนบอกลูกอย่าไปข่มขืนคนอื่นเขาลูกก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ต้องข่มขืนเนี่ยไปข่มขืนอย่าไปขโมยลักทรัพย์เขาอย่าไปโกงบ้านกินเมืองอย่าไปอะไรต่างๆแต่ต้องทำตัวอย่างให้ดู
เออ เออ รู้อยู่แล้ว อ๋อ
อ่าก็คือการที่คุณพ่อเนี่ยปฏิบัติต่อคุณแม่การที่คุณพ่อให้เกียรติกับผู้หญิงคนอื่นๆการที่คุณพ่อไม่นอกใจคุณแม่การที่คุณพ่อเยอะแยะมากมาย
เออ อ่า
ลูกจะได้เรียนรู้ตัวอย่างที่ดีแต่คนไทยเนี่ยสอนแบบห้ามห้ามแกล้งน้องหัวซ้ายเขาไม่ได้ยินคำว่าห้ามเขาจะได้ยินคำว่าแกล้งน้อง
อ๋อ เออ อ๋อ
เวลาจะสอนลูกต้องสอนบอกว่าเออเล่นกับน้องดีๆเล่นกับน้องค่อยๆใช่ครับอย่างนี้เขาเรียกว่า
เออเปลี่ยนคำพูด
magic word
แล้วสำหรับคนที่มีลูกสาวอ่ะ
ครับ
โอ้ยแม้ว่าข่าวข่าวครั้งนี้ <coughs> ทำให้หลายต่อหลายคนที่มีลูกสาวเนี่ยแบบ โหอย่ามันอย่าเกิดกับลูกเราเลยนะ
ยิ่งเออเมืองไทยนะ คนไทยไม่กล้าให้ลูกสาวไปไหนมาไหนคนเดียวจะห่วงมากแม้ทั้งจะซื้อของใกล้บ้านเนี่ย
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
ห่วงอันตรายใช่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ให้ไปไหนกันละแล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ
ครับ มีการสัมภาษณ์ ผู้ต้องหาที่อยู่ในเรือนจำข้อหาข่มขืนเนี่ยหนึ่งร้อยคน เขาพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ของเหยื่อนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ผู้ชายจะข่มขืนผู้หญิงนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะเลือกผู้หญิงที่ผมยาว
อืม
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อจะได้ดึงง่าย
กระชากผมง่ายผมยาวกับผมเปียแต่ผู้หญิงก็ไม่ต้องไปตัดผมให้สั้นนะครับหรือโกนหัวเป็นแม่ชีก็ไม่ได้แปลว่าจะพ้นรอดพ้น
เออ เออเออ ก็ยังก็ยังไม่พ้นยังไม่พ้น
อันที่สองก็คือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเลือกผู้หญิงที่เดินทางอยู่ในที่มืด
ตอนค่ำกลางคืน
เพราะฉะนั้นสถานที่เป็นเรื่องสำคัญมากกลางคืนอันที่สามก็คือว่า
เออเออ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเลือกผู้หญิงที่เดินทางอยู่คนเดียว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องระวังครับเพราะฉะนั้นเราสร้างเหตุปัจจัยที่ว่าสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยให้ผู้ชายผู้นั้นมาข่มขืนเรา
ก็พยายามตัดอะไรที่เสี่ยงออกไปให้หมดมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณหมอที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากว่า ภาพโป๊ของดารา
อืมอืมอืม
นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ผู้ชายหื่นมากขึ้น
อืมจริงไหม จริงคือหนังสือโป๊วิดีโอ X ทำให้ผู้ชายเกิดอารมณ์ทางเพศแต่หนังสือโป๊วิดีโอ
อืม
X พวกนี้ไม่ได้ทำให้สถิติการข่มขืนมากขึ้น และการที่ผู้หญิงเขาแต่งตัวโป๊
อ่า
ก็ไม่ได้แปลว่าเขาอนุญาตให้ผู้ชายไปข่มขืนได้ต้องเข้าใจตรงนี้
ไม่ว่าจะแต่งตัวโป๊ขนาดไหนผู้ชายไม่ว่าใครก็ตามไม่มีสิทธิ์จะไปข่มขืนเขา
ถูกต้องคือทุกคนเห็นผู้ภาพแล้วเกิดอารมณ์แต่ผู้ชายที่มีความยับยั้งชั่งใจจะรู้ว่าอะไรที่ควรจะปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสม
ใช่ อ่า
ต่อให้ประเทศไทยนะกำจัดหนังสือโป๊วิดีโอ X ทั้งหมด
อ่าอ่า
เชื่อมาว่าก็การข่มขืนก็ยังมีเกิดขึ้นตลอด
ถ้ายังไม่รู้จักการยับยั้งชั่งใจ
ใช่ อ่ะคราวนี้ผู้ใหญ่ทำไมถึงเกิดความยับยั้งชั่งใจลดลงอาจจะเป็นโรคทางสมองก็ได้
อืม อ่า
เราพบว่าพวกที่เป็นโรคสมองเสื่อมหรือว่ามีเลือดออกในสมองบางจุดบางตำแหน่งหรือว่าเซลล์มันตายเนี่ยจะทำให้ความต้องการทางเพศสูงขึ้นความยับยั้งชั่งใจลดลง
อ่า ค่ะ
นะครับแอลกอฮอล์เครื่องดื่มเหล้า
อ๋อ เสพยา
แอลกอฮอล์ทั้งหลายเสพยานี่ตัวนี้ชัดเจนเลยนะครับ
มันทำให้สมองเราขาดการยับยั้งชั่งใจไปรู้ผิดชอบชั่วดีขาดหายไป
ทั้งผู้หญิงและผู้ชายความอายและความยับยั้งชั่งใจลดลง
อ๋อ เออ
นะครับแล้วก็เรื่องของอุปนิสัยใจคอคนที่มีความเอาแต่ใจตัวเองตามใจตัวเองตลอดไม่เคยหักห้ามใจตัวเองเลย
อืมอืม
มีมอเตอร์ไซค์มีรถก็ขับเร็วขับซิ่งเด็กแว้นมีอารมณ์โมโหใครก็ก็ก้าวร้าวกับเขาตลอดผู้นี้จะมีอุบัติการในการที่จะเกิดการกบข่มขืนได้ง่าย
อืมอืมอืม อืมอืม อ๋อมันจะสะท้อนถึงในเรื่องอื่นๆในชีวิตอีกเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ อ่า
ไม่รู้จักการยับยั้งชั่งใจเมื่อเวลามีเกิดความรู้สึกทางเพศ
ครับ
ก็ไม่ยับยั้งชั่งใจตัวเองเช่นเดียวกัน
อืมถูกต้องครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคุณหมอมีอะไรอยากจะบอกสังคมบ้างไหมคะ
เออผู้หญิงก็ต้องระวังแต่ผู้ชายในที่สุดนะผมคิดว่าตอนนี้เราต้องกลับมาเพิ่มพูนสมองส่วนคิดของเราแล้ว
อืมอืมอืม
ทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะครับตอนนี้ผมเห็นว่าการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเลี้ยงดูโดยการตอบสนองสมองส่วนอยากซะเยอะ
อ่า อ่า
คือลูกอยากได้อะไรก็ได้
ค่ะ
ปรนเปรอลูกมากเกินไปคือ บางคนเด็กบางคนเรียนชั้นประถมไม่ควรได้สมาร์ทโฟนก็ได้อะเด็กมัธยมบางคนเด็กอายุสิบห้าผู้ชายอยากได้อะไรถ้าจนๆหน่อยก็อยากได้มอเตอร์ไซค์ซิ่ง
อืม อ่า
แล้วแม่ก็ซื้อให้เพราะว่าอยากให้ลูกขับไปโรงเรียนแต่ในที่สุดลูกก็ขับแว้น
อ่า อ๋อ อืม
นะแล้วก็ซ้อนสาวแล้วก็ไป แล้วก็เรื่องของ การพนันเรื่องของแอลกอฮอล์นะครับพวกนี้ต้องหลีกเลี่ยงเลย
อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณหมอได้ให้ความกระจ่างแล้วก็มาให้เราได้เห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวครึกโครมในสัปดาห์ที่ผ่านมาขอบคุณคุณหมอโอค่ะนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าค่ะถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเหตุการณ์ข่มขืนนะคะเราจะเอาตัวรอดได้อย่างไรสักครู่เดียวค่ะ
อืม